โอเคครับกลับสวัสดีทุกท่านนะครับไปอยู่กับคนเดิมพี่แขกกับช่องแค่เอ็กซ์วันวันนี้เราจะมาพูดถึงยูทูบเบอร์แบบว่า ยูทูบเบอร์ที่ทำ YouTube หลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยครับมาเรามาเริ่มทำกันเลยครับมาเริ่มกันเลย คนแรกเธอก็คือเบลเล่จังเกิลครับ โดยพี่เบลเล่เนี่ยเริ่มทำ YouTube เมื่อวันที่ 25 เท่าไหร่นะไม่รู้ดิ ปี 2019 ใช่ปี 2019 ซึ่งเบลเล่เขาก็ได้ทำคลิป แต่ในตอนแรกเนี่ยพี่เบลเล่เขาใช้ชื่อช่องว่า w e r l i n Insight ซึ่งพี่เบลเล่เนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์จนได้ฉายาว่าเจ้าแม่ของสัตว์ทั้งปวง เวลาต่อมาเนี่ยจะเปลี่ยนใช้คำว่าเบลเล่จังเกิลก่อนที่ในเวลาต่อมาเธอจะได้รับเลี้ยง เลี้ยงเจ้าลูกลิงตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าลิซ่าครับ ซึ่งลิซ่าเขาโดนแม่ทำร้ายครับ ซึ่งเขาก็น่ารักมากจนกระทั่งพี่เบลเล่ได้ลงคลิปที่มีชื่อว่าลิซ่าโกรธหนักเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่เธอจะหายไปจากวงการยูทูบเบอร์เลยครับ ซึ่งถ้าผมเดานะสวนสัตว์สมุทรปราการที่แบบว่าเป็นที่ของเบลเล่ได้ปิดตัวอย่างแน่นอน เหตุผลก็ได้เป็นเพราะว่าคุณปู่ของเบลเล่คนก่อตั้งสวนสัตว์สมุทรปราการได้เสียชีวิตไปแล้วครับ ก็คือดังนี้เลยครับเขาเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนพี่ลิซ่าถ้าผมเดานะ เธอน่าจะอายุสักประมาณ 3 ขวบได้ ส่วนพี่อาร์มที่แบบว่าเป็นลิงชิมแปนซีที่แบบว่าโคตรจะใหญ่ที่สุดในบรรดาลิงชิมแปนซีแบบว่าอายุเยอะที่สุดในบรรดาลิงอ่ะเขาก็น่าจะโตเต็มที่แล้ว แล้วก็น่าจะได้มีเมียแล้วล่ะ โอเค ถ้าผมเดานะ เบลเล่เธอก็น่าจะยังอยู่ครับยังไม่ ผมขอไม่บอกดีกว่า โอเค ผมหวังว่าพี่เบลเล่จะกลับมาเร็วๆนะครับเพราะผมก็ลองไปหาในบนแพลตฟอร์ม TikTok แล้ว ไม่เห็นพี่เบลเล่เลยเห็นแต่คลิปลิซ่าที่ตอนนั้นยังเด็กครับ โอเค น่าจะแค่นี้แหละ โอเค มาเริ่มอันดับ 2 กันเลย คนที่ 2 ครับการ์ตูนเดอะริเวอรี่ครับ โดยตัวของเขานั้นเริ่มทำคลิปเมื่อปี2070ไม่ใช่ เมื่อปี 2017 ใช่ เมื่อปี 2017 ครับ ได้ลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกมีชื่อคลิปว่า ประวัติของไอซ์คิงใช่ประวัติของไอซ์คิงและหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงคลิปสุดท้ายขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือคลิปที่มีชื่อคลิปว่า ก่อนที่เขาจะลงคลิปที่มีชื่อว่า Dream Review ของเล่นกับป๊อปมือสองหายากมาก เป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายไป ซึ่งเหตุผลก็น่าจะมาจากที่ว่าเขานั้นไปทำ TikTok แทนการทำ YouTube โอเค เอาล่ะคนที่ 3 คนสุดท้ายมา คนที่ 3 ก็คือคนนี้ครับ ก็คือคนสุดท้ายแล้ว ซึ่งตอนที่ผมยังเด็กผมก็เคยดูคลิปเขาครับ จนกระทั่งผมก็ไม่ค่อยได้ดูคลิปเขาสักเท่าไหร่ และต่อมาเนี่ยเขาก็ได้หายไปหลังจากที่เขาได้ลงคลิปที่มีชื่อว่า จนกระทั่งเขาได้ลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะหายไปจากวงการเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนครับ ซึ่งตัวของเขาก็เริ่มทำช่องเมื่อปี 2011 ครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นปีที่ผมเกิดพอดีเลยครับ ซึ่งผมเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายนปี 2011 ครับ นี่แหละครับ เป็นปีที่ผมเกิดพอดี โอเค และข้อมูลก็น่าจะมีเท่านี้ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย